โอ้ไม่นะพายุทอร์นาโดทำลายบ้านของฉันแล้วต้องรีบวิ่งก่อนมันจะพาฉันไปเหมือนกันแม่จ๋ามันมาแล้วไงเพื่อนบ้านสวัสดีเธอวิ่งหนีพายุทอร์นาโดเหมือนกันเหรอโอ้ระวังนะป้ามาการเร็ตกำลังบินไป น่ากลัวจังเลยเมื่อไหร่จะจบเนี่ย สวัสดีเพื่อนบ้านที่แสนจนทอร์นาโดลูกนี้ทำลายบ้านของฉันไปหมดแล้วมันแพงมากเลยเท็ดวิ่งแล้วเข้า เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมดูเหมือนจะใช่ ดูนั่นสิ ไม่นะเท็ดอย่าไปใครจะอุ้มฉันล่ะ ฉันไม่อยากทำรองเท้าแล้วมันราคาตั้งหนึ่งพันดอลลาร์ไม่เท็ด เซนดี้เธอช่วยเขาไม่ได้ต้องวิ่งแล้วล่ะ แม่จ๋าหลบแล้ว โอ้ แล้วเราถูกพัดมาที่ไหนกันเนี่ยไม่นะบ้านของฉัน ไม่นะบ้านของฉันมันสวยและเล็กที่ติ งั้นก็ไปที่ challenge ครั้งใหม่กันเลย แล้วเข้าสาวๆ สวัสดีสาวๆพวกเธออยากสร้างบ้านใหม่กันไหม ไอเดียเจ๋งมากที่แห่งนี้เหมาะกับทุกคนแน่นอน กับทุกคนเหรอแน่ใจได้ไงมันน่าขยะแขยง โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสั่งตัวต่อเลโก้เยอะๆแล้วก็มาสร้างบ้านที่สวยงามและน่าอยู่กัน เอาล่ะพัสดุมาส่งแล้วเจ๋ง โอ้โหมีตัวต่อสวยๆเยอะมากเลย ตอนนี้ฉันสร้างบ้านที่สวยที่สุดให้ตัวเอง และดีกว่าเดิมด้วย ตัวต่อสองสามอันตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เจ๋งมาก และตัวต่อสีเขียวจะเป็นหลังคา เรียบร้อย ฉันมีความสุขจังเลยที่อยู่ที่นี่อะ ฉันไม่มีเงินซื้อของเพราะงั้นต้องใช้ความฉลาดของฉัน กล่องลังนี่แหละเหมาะมาก แล้วก็สกอตเทปเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันมาสร้างบ้านที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ เอาล่ะต้องติดกล่องสองสามกล่องตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เยี่ยมมากด้วยสิปังสุดๆและฉันต้องทำหน้าต่างด้วยคัตเตอร์ และตรงนี้ด้วยหน้าต่าง ว้าวเพื่อนบ้านบ้านเธอน่ารักจังเลย เออคนธรรมดาพวกนี้ แค่เห็นฉันก็จะอ้วกแล้ว แต่ตอนนี้ฉันต้องสั่งบ้านใหม่ที่สวยงามให้ตัวเอง หรือว่าสวยกว่าเดิมดีนะ ใช่แล้วปราสาทอันนี้แหละนี่แหละที่ฉันต้องการ อ๋อมันกำลังมาแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ โอ้ว้าว ปราสาทมาจากไหนกัน นี่คือปราสาทของฉันเองเจ้าหญิงต้องอยู่ในปราสาทเสมอ สวยจังเลย สาวๆดูได้แต่ห้ามแตะนะ นี่มันสวยงามมาก ต้องอย่างนี้สิที่ฉันเข้าใจ เจ้าหญิงต้องอยู่ในสิ่งที่ดีที่สุด รายงานสดในละแวกบ้านของเรามีการปรากฏตัวของเด็กหญิงที่รวยสุดๆ ก็คือแซนดี้ เธอซื้อปราสาทสีขาวเดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรอีกเนี่ยน่าสนใจ สวัสดีตอนบ่ายฉันชื่อแม็กซิน แล้วพวกนี้เป็นใครกันเนี่ยออกไปจากที่ดินของฉันนะ นี่มันบุกรุก เอากล้องมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ หยุดก่อนอย่าแตะต้องกล้องของฉันนะ เราจะไปแล้ว ออกไปเลย อย่ากลับมาอีก ฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่ชอบนักข่าวเลย บ้านของฉันดูเรียบง่ายเกินไปเมื่อเทียบกับปราสาทอะใช่แล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว บ้านของฉันทำมาจากกระดาษลังเลยสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ ไม่ต้องการอุปกรณ์มากมายด้วย แค่ปากกาแท่งเดียวเท่านั้น ดูสิ ง่ายสุดๆ ด้วยปากกาแท่งนี้ เสร็จแล้ว เคสบ้านของฉันเป็นไงบ้าง โอ้ใช่มันเจ๋งมาก งั้นฉันต้องอัปเกรดบ้านของฉันเหมือนกัน ฉันมีไฟ แอล อี ดี แล้ว ตอนนี้ก็แค่ติดให้รอบบ้าน ส่วนด้านบนสุดเราต้องปักธงด้วยนะ โอ้ว้าว น่ารักมาก เราต้องโพสต์ลง ติ๊กต็อก ด่วนเลย ผู้ติดตามของฉันดูสิบ้านใหม่สวยไหม ชอบหรือเปล่า และนั่นคือบรินนี่เพื่อนบ้านใหม่ของฉันเอง และนั่นคือเพื่อนบ้านอีกคนของฉันชื่อแซนดี้ เธออาศัยอยู่ในปราสาทสีขาวหลังใหญ่ อย่างน้อยก็บอกกันสักหน่อยสิว่าจะถ่ายต้องเติมเมคอัพสักหน่อยแล้ว ใช่แล้วเมคอัพ ฉันชอบระบายสีมากๆ ทำไมไม่ทาสีบ้านล่ะ ทำไมพ่อของฉันบอกว่าฉันทำงานไม่เป็นนะ ฉันสามารถทาสีบ้านได้ทั้งหลัง และก็ปักธงด้วย สวยงาม ที่นี่สวยมากจริงๆอัญมณีก็ดูน่าอร่อย มันกินได้หรือเปล่านะ ออกมาสิ เกิดอะไรขึ้นมีขโมยกลางวันแสกๆนี่นะ ตำรวจฉันต้องการตำรวจ ช่วยด้วยค่ะขโมย มานี่เลยอยู่ตรงนั้น ตรงไหนจะจับแก เธอคือขโมยใช่ไหมหยุดนะ นี่กลับมา เอาล่ะต้องล้อมบ้าน ด้วยรั้วจะได้ไม่มีคนบุกรุกเข้ามา เห็นนี่ไหม คนจนไม่ได้รับอนุญาตให้ข้ามรั้วมานะ เข้าใจปะโอ้ฉันไม่อยากเข้าไปสักนิด อัญมณีของเธอก็กินไม่ได้สักหน่อย ตอนนี้ฉันทำรั้วให้เต็มเรื่องเหมือนกัน แต่ว่ามันสวยกว่าของเธอแน่นอน เข้าใจปะดูสิมันสวยมากเลย เอออิจฉาเป็นนะ โอ้ เคทก็ทำรั้วเหมือนกัน ใช่แล้วฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ด้วยการใช้ท่อแบบนี้ มันมีสีสันสดใสมาก ดูสิ ไงเพื่อนบ้าน โอ้โห แล้วแซนดี้กำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันกำลังพักอยู่ไง แค่ดูคนงานทำ ระวังต้นไม้เงินด้วยนะ มันมีมูลค่านับล้าน มันแพงมากๆเลย และตอนนี้ก็ออกไปได้แล้วทุกคน ฉันอยากอยู่คนเดียวนะ นี่เป็นบ้านที่หลังใหญ่มาก ทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ฉันทำสนามหญ้าที่สวยงามตัวเอง ใช่ ฉันจะสร้างทางเดินที่สดใสด้วย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ส่วนตรงนี้มีโต๊ะกดสารพัดของอร่อยใกล้ๆด้วย อืม อร่อยมาก ไม่ว่าหิวตอนไหนก็ได้กินเสมอ และตรงนี้มีพัดลมเล็กๆเพื่อให้ความเย็นสบาย ฉันอยากทำอะไรเจ๋งๆเหมือนกันที่สนามหญ้าของฉันนะ ต้องใช้เลื่อยไม้และก็สมอง เป็นทางเดินที่สวยงาม ดูนี่สิสวยแค่ไหน แล้วก็มีดอกไม้ด้วยตรงนี้ และจากนั้นเก้าอี้ตอไม้ของฉันเอง ดูสิทำเองนะ อะไรอะ ทางนี้ทางนี้ใช่แล้วเทลูกบอลลงมาเลย เยี่ยมมาก ฉันมีลูกบอลหลากสีเต็มสระบริตนี่มาหาฉันแล้วเข้า นี่มันเจ๋งไปเลยสระบอลสุดยอดมาก เคทนั่งรออะไรอยู่ล่ะมาเล่นด้วยกันสิ แซนดี้อยากอยากเล่นกับเราไหมอะมาเร็ว ไม่มีทางหรอก บ้านหลังนี้ดูดีมากเมื่อมองจากภายนอก แต่ข้างในสกปรกเกินไป มีใยแมงมุมด้วยอะน่ากลัว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมาเลือกพรมกันดีกว่า สีชมพูเข้ม ขอเอาหมอนสีขาวฟูๆแล้วอะไรอีก รูปนี้ฉันสวยกว่า โอ้เสร็จสักที ต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆโคมไฟดวงดาว ภาพวาด แล้วก็เงินเยอะๆ มุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง และตรงนี้มีหมอน ตรวจงานได้ครับคุณหนู ใช่แล้วมันสมบูรณ์แบบห้องสำหรับเจ้าหญิงอย่างฉัน ฉันมีความสุขจัง ดีจังเลยที่ฉันมีเงินเยอะขนาดนี้ ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันก็ต้องทำอะไรเจ๋งๆเหมือนกันแล้วอะ ต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้วไฟ แอล อี ดี กลางคืน แล้วก็ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดฮอต แล้วก็ไฟมากกว่านี้ และของเล่นนุ่มๆ อีกหลายตัว ใส่ลงไปเยอะๆเลย แล้วก็ figure สุดโปรดของฉัน เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็นอนได้ เคสตกแต่งภายในได้สวยจังเลย ฉันก็ต้องการเหมือนกัน ตอนนี้ฉันต้องหาอะไรที่น่าสนใจในกองขยะนี้ เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ยในบ้านของฉันนะ เอามาตอนนั้นของฉัน ฉันเห็นก่อนนะ แล้วนั่นคือใครอะ อ๋อฉันแค่ผ่านมานะ ตอนนี้ฉันต้องการเจ้าแมวตัวน้อยไปเบาๆเดี๋ยวย่าตื่น มากับฉันนะเจ้าตัวน้อย เธอจะอยู่ตรงนี้กับฉัน เรามีบ้านที่แสนวิเศษ ดูนี่สิ มันดีแค่ไหนมีภาพวาด และก็งานฝีมือด้วยนะ น่ารักมากๆ เอ้ย อะไรกันเนี่ย อ๋อ แล้วทุกคนหาฉันเจอได้ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนสิ คุยกันก่อนดีไหมคะ อย่าวิ่งไล่ฉันนะ เราควรประนีประนอมกันสิ งานอดิเรกของฉันคือการช้อปปิ้ง โอ้บริตนี่วิ่งมาทำไมเนี่ย หยุดนะยายบ้า โอ้ ฉันล้มหมดเลยอะ สาวๆพวกเธอทำอะไรกัน ใช่ต้องใช้อีกทาง เขาอย่างชั่ว กำลังเล่นบอลกันอยู่งั้นเหรอคนธรรมดาน่าเบื่อจริงๆแต่ฉันก็อยากเล่นเหมือนกันน่าจะชวนสักหน่อย ฉันต้องทำลายความสุขของพวกเธอด้วยแสงแดดและมันขยายมันง่ายมาก จากนั้นฉันก็เผาบ้านของบริตนี่ได้แล้วดูสิ นั่นกลิ่นอะไรอะเอ้ย บ้านของฉัน เคสเรียกรถดับเพลิงแล้วบ้านฉันไฟไหม้ทำยังไงดีไฟแรงมาก บ้านของฉันมันเป็นลังอะ ตอนนี้ต้องกำจัดเคสออกไปด้วย จะทำลายบ้านเธอให้เป็นชิ้นๆฉันกำลังเป่าอยู่นะบริตนี่บอกแขนแรงๆ เกิดอะไรขึ้น ใครทำลายบ้านของฉันกัน โอ้ไม่นะ บ้านแสนสวยของฉัน พวกเธอได้รู้ถ้าไม่ชวนแซนดี้ไปเล่นจะเป็นยังไง เคสฉันขอโทษนะแล้วก็เสียใจด้วยแต่ตรงนี้ไฟไหม้อยู่ โอ้ดับแล้วบ้านของฉันถูกไฟไหม้หมดเลยตอนนี้จะอยู่ที่ไหนเนี่ย แซนดี้เธอเป็นคนทำใช่ไหม ฉันเหรอใช่ฉันเอง เอาล่ะ ตอนนี้เธอต้องโดนบ้าง พร้อมไหมเคสงั้นก็ไปกันเลยบุกปราสาทสีขาว เธอทำลายบ้านของเราเราต้องทำลายบ้านของเธอ ฉันโจมตีเธอด้วยเงิน นี่คือการโจมตีที่แสนน่ากลัวจากคนรวยเข้าใจไหมเอาไปเลย เฮ้ยแล้วเงินอยู่ไหนอะ โอ๊ย นี่ไงเอาไปเลยสำหรับเพื่อนบ้านของฉันนี่แน่งั้นก็พอกันทีเธอต้องโดนฝุ่นของฉันจากแป้งดีออถูกใจหรือเปล่า ไม่ชอบใช่ไหมคงไม่คุ้นเคยกับเครื่องสำอางหรูๆใช่ปะล่ะ อ๋อ พวกเราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่ตอนนี้ เธอต้องเจอท่าไม้ตายของฉันเอานี่ไปเลย เธอกลับมาอีกแล้วเหรองั้นก็ฉันต้องป้องกันตัวเองเธอไม่สามารถทะลุเกราะไทเทเนียมของฉันได้หรอก โอ้ เธอทำได้ หยุดนะฉันไม่มีอาวุธแล้ว งั้นยิ่งดี ฉันจะเตะเธอให้หงายไปเลย เอ้ยแล้วนี่อะไรอะ มันคือความช่วยเหลือเขามารับฉันแล้ว ลาก่อนพวกคนจน เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับเธอเลย เธอบินหนีไปแล้วบริตนี่ไม่ต้องเศร้านะดูสิว่าฉันมีอะไร แต่ว่าเรามีกระสุนแค่นัดเดียวเพราะงั้นยิงให้ดีๆได้เลยจะยิงเธอให้ร่วง ดีจังเลยที่บินหนีออกมาได้ อ๋อ เมื่อกี้อะไรกันเนี่ยอ๋อฉันกำลังหล่นแล้ว เย้แล้วชนะตีมันกันหน่อยเคส ตอนนี้เคสกับบริตนี่ก็ยึดปราสาทนี้ได้แล้ว ฉันอยู่ที่ไหนอะนี่มาอะไรกันกองขยะเหรอนางขยะแขยงจังเลยสกปรกมาก สวัสดีคนสวยมาอยู่ด้วยกันไหม เธอชอบวิดีโอนี้ไหมงั้น subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่นะบาย